7. กำหนดคุณภาพมาตรฐานมะขามหวานและการรับรองคุณภาพ เรามาทราบการกำหนดคุณภาพมาตรฐาน และการรับรองคุณภาพมะขามหวานกันนะครับ ก่อนที่จะมีการจำหน่ายมะขามหวานจะต้องคัดแยกขนาดของฝักหรือเกล็ดของมะขามหวาน และฝักเสีย ฝักแตก มีตำหนิหรือไม่สมบูรณ์ออกไป การคัดแยกขนาดของฝักหรือเรียกง่ายๆว่าเกล็ดเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำเพราะฝักที่คัดแยกแล้ว ไม่ว่าฝักเล็กหรือฝักใหญ่ก็ตาม ถ้าทำการคัดแยกมีความสม่ำเสมอของขนาดจะทำให้ขายได้ราคาดีขึ้น การคัดเกรดของฝักมะขามหวานส่วนใหญ่เกษตรกรจะคัดกันแค่2เกรดคือ ฝักขนาด ฝักยาว 4-5 ข้อขึ้นไป ที่เหลือเป็นฝักข้อ แต่การแบ่งเกรดมะขามหวานจริงๆแล้ว จะแบ่งได้มากถึง4เกรดคือ 1. ฝักข้อเกรด C ขนาดเล็กสุดมี 1-2 ข้อ 2. ฝักกลางเกรด B มีจำนวนข้อ 3-4 ข้อ 3. ฝักใหญ่เกรด A มีจำนวนข้อ 5 ข้อขึ้นไป และ 4. ฝักใหญ่พิเศษ Extra ฝักเกรด AA ฝักยาวและใหญ่สมบูรณ์ ไม่มีรอยตำหนิ ผิวเนียนสวย และมีความสม่ำเสมอของฝักการกำหนดราคานอกจากการคัดขนาดแล้ว ยังมีการชิมรสชาติ ดูสีของเนื้ออีกด้วย